คอนเซ็ปต์นี่คือคอนเซ็ปต์สี่หลักการเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปเจาะดูทีหลักการว่าแต่ละแต่ละหลักการเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปบ้างนะครับอันแรกคือเรื่องของความเงียบนะครับ ความเงียบนะฮะรุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ยจะมีความเงียบที่เหนือกว่ารุ่นเดิมนะครับเงียบกว่าอย่างไรนะฮะ อันนี้คือว่า เราเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นระดับของความเสียง ยี่สิบ เดซิเบลเนี่ยจะเป็นกลางดึกของชานเมืองนะครับต่อมาเนี่ยถ้าเป็นระดับความเสียงประมาณ ยี่สิบห้า เดซิเบลเป็นเสียงคนกระซิบกันนะครับถ้าเป็นความเสียงที่มีความเงียบระดับ สี่สิบ เดซิเบลเสมือนหนึ่งเสียงจิ้งหรีดร้องนะครับถ้ามีความเงียบประมาณ ห้าสิบ เดซิเบลอยู่ในออฟฟิศที่เงียบนะฮะแล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายเนี่ยถ้ามีความเงียบประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลเนี่ยเท่ากับภายในรถยนต์ที่เงียบนั่นเองนะครับ ดูว่าอันล่างนี่คือเป็น atmosphere รุ่นเดิมนะครับถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยเราเปิดที่ speed เบอร์หนึ่งนะครับจะมีความเงียบ กี่เดซิเบลครับ ยี่สิบแปด เดซิเบลจำจำกันได้ใช่ไหมฮะถ้าเปิด speed เบอร์ห้าเนี่ยมีความเงียบกี่เดซิเบลครับ หกสิบ เดซิเบลนี่คือรุ่นรุ่นเดิมนะครับแต่พอเป็นรุ่นใหม่ปั๊บเกิดอะไรขึ้นนะ เปิด speed เบอร์หนึ่งเนี่ยเงียบลงถึง ยี่สิบห้า เดซิเบลและถ้าเกิดเปิด speed เบอร์ห้าเนี่ยมีความเงียบลงถึง ห้าสิบห้า เดซิเบลนะฮะคำว่า ห้า เดซิเบลเนี่ยต่างแค่ไหนต่างมากนะครับจากเดิมเนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังแบบใหม่คือเสียงจะเบา ลงมากเลยทันทีนะครับ นี่คือจุดแตกต่างจุดเด่นข้อแรกเรื่องของความเงียบนะฮะความเงียบจะเงียบลงทุกระดับเลยนะครับ ถามว่าเงียบลงเพราะอะไรหนึ่งเนี่ยการดีไซน์ใบพัดแบบใหม่นะครับให้มีการตัดลมเนี่ยมีแรงของการเสียดทานลมเนี่ยได้น้อยลงลมจึงไหล flow ได้ดีขึ้นแล้วก็โครงสร้างพลาสติกด้านในเนี่ยออกแบบดีไซน์ใหม่ให้ลมเนี่ยไหล flow ได้ดีขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาว่าแบบใหม่เนี่ยลมจึงไหล flow ได้ดีขึ้นจึงเงียบขึ้นแล้วก็อันที่สามเนี่ยแผ่นกรองกลิ่นเนี่ยมีขนาดบางลงถ้าความหนาบางลงเนี่ยแรงเสียดทานลมจะน้อยลงนะครับ ต่อมานะฮะอันนี้คือตารางเปรียบเทียบว่าแต่ละระดับของ speed เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดที่ speed เบอร์หนึ่งเนี่ยของเดิมคือสีส้มนะฮะยี่สิบแปดเดซิเบลของใหม่สีฟ้าคือยี่สิบห้าเดซิเบลและทุกระดับความเร็วเนี่ยตัวตัวตัวเสียงเนี่ยจะเงียบลงในทุกระดับความเร็วของพัดลมเลยนะครับถ้าเกิดเปิด speed เบอร์สี่ของเดิมห้าสิบหกแบบใหม่เหลือเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบเดซิเบลนะครับดีไหมครับแบบใหม่ ดีมากเลยนะฮะ อันนี้คือเป็นแค่น้ำจิ้มนะฮะยังมีต่อนะครับนี่แค่ค่าความเงียบนะฮะ อันที่สองนะฮะเรื่องความ ฉลาดเมื่อกี้คือเงียบไปแล้วก็มาฉลาดนะความฉลาดเนี่ยหลักการทำงานหลักการเหมือนเดิมนะครับยังคงมีตัว เซ็นเซอร์เหมือนเดิมมีตะแกรงกันฝุ่นเหมือนเดิมอยู่ฝั่งเดิมด้วยนะฮะ ข้างในมีเซ็นเซอร์จับฝุ่นเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่ามีปริมาณฝุ่นเนี่ยเรากดปุ่ม auto นะฮะที่วงไว้ปุ่ม auto นะครับ พอกดปุ่ม auto ปั๊บตัวเครื่องเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ว่าฝุ่นเนี่ยมีมากหรือน้อยเพียงใด ถ้าฝุ่นมากเนี่ยตัวเซ็นเซอร์จับว่ามีฝุ่นเยอะ จะสั่งการมาที่ speed ของมอเตอร์ให้หมุนพัดลมเร็วขึ้น ถ้าเกิดฝุ่นน้อยลงก็ speed มอเตอร์ต่ำลงนะครับ เรียกว่าปุ่ม auto เครื่องจะฉลาดมาก สามารถปรับ speed ของใบพัดของพัดลมเนี่ยได้ตามปริมาณฝุ่นภายในห้อง เมื่อเรากดปุ่ม auto นะครับ อันนี้คือการทำงานเหมือนเดิมนะครับกับฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องความสะอาดนะครับ เมื่อกี้เงียบไปแล้วฉลาด ต่อมาคือความสะอาดนะครับ ความสะอาดเนี่ย อันนี้คือลองขยายตัวขึ้นให้ดูนะฮะ ยังมีการทำงานเนี่ยคล้ายๆเดิมนะฮะ อันแรกคือเป็นฝา ฝาหน้าฝาเครื่องนะครับ ต่อมาเป็นแผ่นกรองหยาบ แผ่นกรองฝุ่น และแผ่นกรองกลิ่นและตัวเครื่องนะครับ แผ่นกรองหยาบเนี่ยยังเหมือนเดิม แต่แผ่นกรองฝุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยน material การผลิต HEPA นะครับ ข้อดีคือว่าลมจะไหล flow ได้ดีขึ้น แต่ว่าการทำงานต่างๆยังคงดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ไมครอนเหมือนเดิมนะครับ แผ่น HEPA นะครับ ส่วนแผ่นกรองกลิ่นนะครับ แผ่นกรองกลิ่นเนี่ยจะมีขนาดที่บางลงนะครับ เดี๋ยวดูต่อว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะฮะจะมีการไหล flow ของลมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะ นี่แผ่นแผ่นกรองหยาบเหมือนเดิม แผ่นกรองฝุ่นเนี่ยสามารถดักจับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็แผ่นกรองฝุ่นเนี่ยเป็นขนาดไซส์เหมือนกับรุ่นเดิมทุกประการ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดไซส์นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ถ้าต่อมาเนี่ยแผ่นกรองกลิ่นนะครับ นี่คือจุดขายสำคัญของตัว Atmosphere รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ เห็นว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแผ่นกรองกลิ่นของ Atmosphere รุ่นเดิม ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นแผ่นกรองกลิ่นของ Atmosphere รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าเม็ดคาร์บอนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับ เม็ดคาร์บอนรุ่นเดิมเนี่ยเป็นยังไงฮะ เป็นทรงอะไรครับ ทรงกระบอก ส่วนฝั่งขวาเป็นเม็ดขนาดเล็กนะครับ ถามว่าแบบเดิมเนี่ยข้อเสียคืออะไรนะ แบบเดิมเนี่ยจริงๆก็ดีแล้ว ถือว่าดีมากนะฮะ แต่แบบใหม่เนี่ยดียิ่งกว่า แบบเดิมเนี่ยเขามีการใช้ตัว binder หรือตัวเชื่อมนะฮะ เป็นตัวเชื่อมเม็ดคาร์บอนเนี่ยขึ้นรูปทรงกระบอกนะครับ แต่ว่าตัว binder เนี่ยจะไปลดทอนในการดูดซับกลิ่นบางส่วนออกไปนั่นเอง ดังนั้นแบบใหม่เนี่ยเขาจะมีการคิดค้นวิธีการที่จะเคลือบสารคาร์บอนขึ้นมาแบบใหม่ เรียกว่าเป็น pattern carbon coating หรือการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเคลือบเม็ดคาร์บอนนะฮะให้มีความสามารถในการดักจับกลิ่นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะดังนั้นเนี่ยเม็ดคาร์บอนแบบใหม่เนี่ยในปริมาณที่น้อยลงแต่ทำงานได้ดีกว่าตัวเดิมมากขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะครับ แบบแบบเก่านี่กี่กิโลกรัมครับ หนึ่งจุดเก้า แบบใหม่นี่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม แต่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมนี่มี power ที่มากกว่า ทำงานดีมากกว่าอย่างไรไปดูกันนะฮะ อ๋ออย่างหนึ่งคือเรื่องความหนานะครับ ความหนาเนี่ยแบบเดิมจะหนากว่า แบบใหม่เนี่ยแผ่นกรองกลิ่นจะบางลงนะครับ ถามว่าถ้านำแผ่นกรองกลิ่นรุ่นเดิมเนี่ยไปใส่ตัวเครื่องใหม่ใส่ได้ไหมครับ ใส่ไม่ได้ เพราะว่าแผ่นกรองกลิ่นตัวเดิมมันหนากว่าตัวตัวใหม่นะครับ เนื่องจากตัวเครื่องกรองอากาศรุ่นรุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ยจะมีช่องใส่แผ่นกรองกลิ่นที่แคบลง ดังนั้นเนี่ยเราไปถอดแผ่นกรองกลิ่นรุ่นเดิมมาใส่ตัวใหม่ไม่ได้ แต่เราสามารถนำแผ่นกรองกลิ่นรุ่นปรับปรุงใหม่ตัวนี้นะครับ ไปใส่รุ่นเดิมเนี่ยคือเครื่องกรองอากาศรุ่นเดิมเนี่ยใส่ได้ นะครับ ตรงนี้เคลียร์นะครับ แล้วก็รุ่นเดิมจะเลิกขายด้วยนะ เพราะตัวใหม่ดีกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้นะฮะ แผ่นจะเป็นเม็ดคาร์บอนกำมันขนาดเล็ก มีปริมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวนี้ด้วยที่แผ่นที่เป็นแผ่นหุ้มนะฮะ ของเดิมจะเป็นตาข่ายเป็นรูๆใช่ไหมครับ ข้อเสียคืออะไรฮะ เวลาเราเขย่ามันมากๆเนี่ยฝุ่นออกมาได้ใช่ไหมฮะ แต่แบบใหม่เนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบในไนลอนทอละเอียด ซึ่งพอมันใส่ผงไปเนี่ยผงคาร์บอนเนี่ยจะอยู่ภายในแผ่นกรองกลิ่นจะไม่ออกมานะฮะ ข้อดีคือว่าทำให้เครื่องเนี่ยสะอาดยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ